สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว smartwatch Cellular รุ่นใหม่ล่าสุดครับ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Touch Slide นะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในส่วนของโหมดหน้าจอหลักแบบนี้ เพียงแค่เราสัมผัสเข้าไป ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอทีมครับผม หรือถ้าเราอยู่ในส่วนของโหมดเมนูนะครับ ถ้าเราอยากจะเลื่อนแบบนี้ก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะสัมผัสปุ่มด้านข้าง เพื่อจะ control เมนูได้ด้วยครับ หรือในส่วนของถ้าเราอยู่ในโหมดของกล้องนะครับ ดึงกล้องออกมานะครับ หมุนเลนส์กล้องนะครับ เราสามารถจะสั่งการซูมครับ เพียงการสัมผัสแค่ที่ปุ่มแค่นี้ก็จะเป็นการสั่งการซูมได้แล้วครับ ในส่วนของตัวนี้เรียกว่าฟังก์ชัน Touch Slide นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในตัวรุ่น ai11 ห้าจี ครับสำหรับตัวนี้นะครับสไตล์เมนูจะสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ ก็สามารถเลือกใช้เมนูได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แรม สี่ Memory จะอยู่ที่ หกสิบสี่ จี บี ครับ ในส่วนของการโทรเบอร์โทรปกติก็คือเราจะใส่ซิมเข้าไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นในส่วนของการโทรแชท เพียงแค่เรานะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi เราก็จะสามารถโทรแชทได้แล้วครับ ในส่วนของกล้องนะครับจะทำงานก็คือถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ โทรวิดีโอคอล และปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าครับ รูปภาพที่เราถ่ายนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มแบบนี้ และวิดีโอด้วยนะครับ หรือรูปภาพที่เราบันทึกไว้ก็จะอยู่ในอัลบั้มด้วยเรียบร้อยเลยครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะมีโปรแกรมที่อัดหน้าจอนะครับ สมมุติเราอัดหน้าจอนะครับ เวลาก็จะเริ่มเดินแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ผมอัดหน้าจอให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะครับปุ๊บ วิดีโอที่เราอัดไว้ครับ ก็จะไปอยู่ในโปรแกรมเล่นวิดีโอ ถ้าเผื่อเราอยากเปิดเข้าไปดูนะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรมเล่นวิดีโอได้เลยครับ กดเข้าไปนะครับ อันที่เราเพิ่งอัดนะครับ จะอยู่ล่างสุดเสมอนะครับ กดเข้าไปดูได้เลย อ่าอันนี้ก็คือฟังก์ชันในส่วนของการอัดหน้าจอนะครับ และเราสามารถลบออกได้ทุกเมื่อที่ต้องการครับ เราจะลบทีละหลายอันก็ได้นะครับอ่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีทั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนาฬิกาจับเวลาครับ นาฬิกาจับเวลาเนี่ยจะแยกเป็นนาฬิกาจับเวลาเดินหน้านะครับ แล้วก็นาฬิกาจับเวลาถอยหลังด้วยอ่านี่นะครับเพื่อนๆครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของการลงเพลงไว้ในเครื่องครับ ซึ่งเราสามารถนะครับลงเพลงไว้ฟังในเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถตั้งเสียงเรียกเข้าได้เองนะครับ แล้วก็สามารถปิดเสียงเรียกเข้าได้ เปิดสั่นก็ได้ครับ จะมีในส่วนของโหมดบันทึกเสียงนะครับ ซึ่งบันทึกเสียงเหตุการณ์ในชีวิตเราได้เลยครับ จะไปเรียนไปติวไปประชุมไปสัมมนา อะไรก็ได้ครับที่เราอยากจะบันทึกนะครับ ถ้าเราบันทึกเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถกดหยุดแบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดฟังตรงนี้ได้เลยครับ เขาจะบอกวันที่ด้วยนะครับ ว่าเราบันทึกไว้วันที่เท่าไหร่นะครับ กดฟังได้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งเสียงที่เราบันทึกครับ ก็เช่นเดียวกันครับ สามารถเลือกลบออกไปได้ หรือเราจะเก็บไว้ก็ได้ครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันนะครับ การนับก้าวเดินในแต่ละวันครับนี่นะครับ มีโหมดแจ้งเตือนนั่งยาวด้วยนะครับนี่สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าทำงานออฟฟิศนะครับ อาจจะแบบว่านั่งทำงานนานๆ ไม่ได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถนะครับยืดเส้นยืดสายเนาะอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ครับว่าอยากจะให้เขาแจ้งเตือนให้คุณลุกขึ้นยืนตอนอสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เขาเป็นตัวช่วยได้นะครับลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายก่อนก่อนที่จะกลับมานั่งทำงานอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะโหมดกีฬาก็มีนะครับ สามารถใส่เล่นกีฬาได้ครับ ในส่วนของฟังก์ชันการวัดหัวใจความดันและออกซิเจน พวกนี้ถ้าเผื่อว่าเราไม่ใส่นะครับ เขาจะไม่วัดนะครับนี่เห็นไหมเซนเซอร์ก็คือทำงานโอเคมากๆครับ ในส่วนของการตั้งค่าครับเพื่อนๆอ่าไล่ให้ดูนะ เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตครับ อันนี้ผมปิด Wi-Fi อยู่นะครับอันนี้เปิด Wi-Fi นะนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยครับ จะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับผม แล้วก็เครือข่ายมือถือนะครับ ถ้าเราใส่ซิมเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นเลยว่าซิมของเราคือซิมอะไรก็เป็น เอ ไอ เอส ดี Tag to Move นะครับ ใช้เป็น Nano SIM นะครับ เพื่อนๆครับใส่ซิมเข้าไปได้เลยทุกเครือข่ายเนาะนะครับ สามารถแชร์ Hotspot ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดเครื่องบินเรียบร้อยเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Bluetooth อันนี้เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อหูฟังไร้สายนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อพวกลำโพงบลูทูธนะครับ แต่อันนี้นาฬิกาจะไม่ต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับอ่านะครับ อันนี้เนาะ เพราะว่าเขาใช้งานเหมือนมือถือแล้ว ไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือ ไม่ต้องพกมือถือครับ แต่เล่นได้เหมือนมือถือแค่เรานะครับ ซื้อซิมมาใส่นะครับ แล้วก็หรือเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้ ใช้เน็ตจากซิมก็ได้ครับ ใช้เน็ตจาก Wi-Fi ก็ได้ หรือจะแชร์เน็ตแชร์ Hotspot ก็ได้บลูทูธมีไว้เพื่อเชื่อมต่อหูฟังไร้สาย เชื่อมต่อลำโพงบลูทูธนะครับ แสงสว่างหน้าจอเพื่อนๆสามารถปรับระดับได้เลยครับ ชอบสว่างเยอะสว่างน้อยปรับได้เลยครับนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดพักหน้าจอนะครับ อยากให้หน้าจอดับตอนกี่วินาทีเลือกได้เลยครับ จะมีในส่วนของการปรับขนาดตัวอักษรด้วยนะครับ ปรับเล็กปรับใหญ่เลือกได้เลยครับ ในส่วนของเรื่องเสียงก็เช่นเดียวกันครับ ระดับเสียงสื่อนะครับ ระดับเสียงปลุกอะไรพวกนี้ปรับได้หมดเลยครับพี่บีสั่นเมื่อมีเสียงเรียกเข้าอะไรพวกนี้เราปรับได้เองหมดเลยนะครับ ตัวเองนะครับ ต่อมาครับ สามารถตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอนาฬิกาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ รีเซ็ตเครื่องได้ครับ ตั้งเวลาเปิดเครื่อง ตั้งเวลาปิดเครื่องก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ปุ๊บ ลูกบอลลอยน้ำก็คือโหมดทางลัดนั่นเอง ถ้าตัวเองปิดไว้โหมดทางลัดจะหายไปเห็นไหมครับ แต่ว่าตรงนี้ผมแนะนำให้เปิดไว้ แล้วก็เลือกได้เลยครับ เราจะเอาอะไรไว้ตรงโหมดทางลัดบ้างนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมก็จะเลือกเป็นนะครับกลับสู่หน้าแรก ระดับเสียงระดับความสว่างหน้าจออัดหน้าจอนะครับ การสลับกล้อง การรีสตาร์ท การเคลียร์แอปอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เลือกไว้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ ตรงนี้ ถ้าเราเปิดไว้ครับตรงนี้นะ กดออกไปปุ๊บ ถ้าตัวเองอยู่ที่หน้าจอหลัก พอตัวเองสัมผัสปุ๊บจะเป็นฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะครับ ซึ่งพี่ๆผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าฟังก์ชันนี้อาจจะเฉยๆเนาะ ซึ่งเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราจะเปิดใช้หรือเราจะปิดก็ได้ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ครับ เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับ หลังจากเปิดรายการ multitasking แล้วนะครับ จะมีการตอบสนองเมื่อปัดขึ้น อันนี้ผมเลือกเป็นปิดไว้นะครับต่อมาครับตรงนี้ที่เป็นรูปข้อมือนะครับ แล้วก็ไอคอนสีเขียวๆ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเปิดไว้ เวลาที่เราพลิกข้อมือได้จังหวะองศาน้ำหนักเนาะ หน้าหน้าจอนาฬิกาก็จะติดได้เองอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปมือนะครับ แล้วก็เป็นนิ้วทั้งห้านิ้วก็คือ ถ้าเราเปิดไว้เวลาที่เราใช้ฝ่ามือปิดลงไปนะครับ น้องก็จะดับหน้าจอเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมจะเปิดไว้หมดเลยนะครับพี่ๆครับ Camera Pull Out ก็คือเข้ากล้องอัตโนมัติเวลาที่เราดึงนะครับ ก็จะได้เข้ากล้องเลย อันนี้ก็ผมก็จะเปิดไว้เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมการตั้งค่าก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้สามารถปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าได้ ก็คือนะครับสำหรับใครที่หวงแหนความเป็นส่วนตัวนะครับ เรากดเข้าไปแบบนี้ และเราตั้งรหัสผ่านครับ ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จำรหัสผ่านไม่แม่น อย่าตั้งนะตัวเอง เพราะว่าถ้าติดรหัสผ่านมันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ สมมุติใครที่จำรหัสแม่นอยากตั้งลองดูนะครับ รหัสผ่านจะเป็นสี่หลักด้วยกันนะครับ สมมุติว่าผมตั้งเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราจะตั้งค่อยๆกดทีละตัวและถอยนิ้วออกนะครับ อ่า นี่นะ แล้วก็กดถัดไป จากนั้นเขาจะให้เรานะครับ confirm รหัสให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็กดถัดไปครับ นี่นะครับ เห็นไหม เขาจะขึ้นว่าให้ป้อนข้อมูลใบหน้า แต่ของผมเนี่ย เนื่องจากว่าผมเคยตั้งแล้ว มันก็เลยขึ้นว่าให้ผมลบข้อมูลใบหน้าก่อนนะครับ แต่ของเพื่อนๆจะขึ้นป้อนข้อมูลใบหน้า จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงกล้องออกมา หมุนเลนส์กล้องเข้าหาตัวเอง แล้วก็นี่เลยครับ อ่า พอเขาเห็นหน้าเราเรียบร้อยนะครับ หมุนกล้องเก็บกลับเข้าไปครับ ทีนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะล็อกแล้วเรียบร้อย ถ้าเผื่อเพื่อนๆต้องการปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้ากดปุ๊บ หมุนกล้องเข้าหาตัวเองปุ๊บ แค่นี้เลยครับ เขาก็จะปลดล็อกให้เราเรียบร้อย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะ ล็อกหน้าจอแล้ว รู้สึกว่าขี้เกียจที่จะดึงกล้องนะครับ ที่รักแค่ดันขึ้นไปแล้วใส่ password ได้เลยครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ ตั้งโหมดนี้ไว้แล้วรู้สึกว่าเออ ไม่อยากใช้โหมดตั้งรหัสแล้วอยากยกเลิกได้ไหม ยกเลิกได้ครับ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้ามาตรงปลดล็อกรหัสผ่านครับ จากนั้นตัวเองเลื่อนลงมานะ ตรงคำว่าล็อกหน้าจอรหัสผ่านครับ ป้อนรหัส ที่ตัวเองตั้งไว้ตอนแรกนะครับ อ่า ถ้าตัวเองเป็นเจ้าของตัวจริงตัวเองจะต้องรู้รหัสผ่านถูกไหม แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ กดคำว่าไม่มี กดคำว่าใช่นำออกเลยครับ แค่นี้ ทีนี้เวลาที่เรากดใช่ไหมครับ ก็จะเป็นปิดจอเปิดจอปกติแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ